เย้ณนนท์รู้สึกไงบ้าง
ภาษาอังกฤษเราปกติ แต่ความสูงเนี่ยเหมือนไม่ได้คุยกันไว้แบบนี้
คือรอบแรกเนี่ยประมาณแค่ครึ่งเดียวแต่รอบนี้นี่ขึ้นไปคือเกือบสุดเลยนะ
ผมพยายามไม่มองอยู่
มันเหมาะกับคนเก่งๆแบบนั้นนนท์
แล้ว
พี่ว่ายังไงน้องก็ไม่พลาด
แค่ผาครับเพื่อน
ได้อยู่แล้วแค่แค่นะ
แค่ผา
แค่ผาครับเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นค่อยๆไป
เอาละครับณนนท์เริ่มปีนไปอย่างมุ่งมั่นเลยครับ
อี
โอ้โหพลิกตัวอักษรตัวแรกออกมาได้แล้วล่ะครับ
สีแดงสีแดงแล้ว
แดงไหนวะ
ขาขวาขาขวาขาขวาน้องขึ้นไป
แม่เพิ่งผ่านตัวแรกไปก็ไม่รู้ว่าจะปีนไปทางไหนต่อดีแล้วล่ะครับ
ไวกว่านี้ตกได้ไม่เป็นไร
ฟังเลโอฟังพี่
พี่ใหญ่ก็มีทั้งใจเร็วและใจนิ่งโอ้ยจะเลือกเชื่อใครดีล่ะเนี่ย
ผมนะผมนะ
ซ้ายขึ้นไป
ดูเหมือนว่าแขนจะหมดแรงแล้วล่ะครับขาก็พันหมดแรงไปด้วยเลยครับโอ้โหแย่แล้วเอ้ารับกำลังใจจากพี่ๆก่อนแล้ว
ขาซ้ายขึ้นไป
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยอย่าลืมยิ้ม
หน่อยมองกล้องซ้าย
แล้วก็ขึ้นไปพลิกตัวอักษรที่สองมาจนได้ครับจังหวะนี้
เกรฟ เก่งมากนะนนท์ค่อยๆไปน้อง
ถ้าขาไม่ไหวก็พักนะเดี๋ยวแพลด
ไม่เป็นไรพี่รอรับอยู่น้อง
ณนนท์กลับมาเริ่มมีแรงฮึดอีกครั้งเลยครับโอ้โหปีนขึ้นไปถึงตัวอักษรที่สามแล้วเลยครับ
พี
ซ้ายได้ซ้ายโอเค อย่าอย่าใจเย็นใจเย็นโอเคขาขวาโอเคซ้าย
มันมันมันยากอ่ะ
ยิ่งสูงยิ่งปีนยากนะครับแม่ถ้าเลือกก้าวผิดในชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียวครับกว่าจะได้ตัวอักษรที่สี่มาครับโอ้โห
ปั๊มนะ
ขาและใช้ขา
ปั๊มนะ
เอ
เออเออเออเหยียบดัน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 
ปั๊มนะเอาละ
เอ๊ะ
และตัวสุดท้ายหวาดเสียวทีเดียวครับโอ้โหอีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นแต่ลุ้นกันทั้งทีมเลยครับ
ซ้าย
ขึ้นขึ้น
ซ้ายรถซ้าย
ซ้ายข้างหน้าอันหน้าอันหน้านะนนท์
โยนมาลงมา
ลงมาเลย
แล้วก็ได้ตัวอักษรที่ห้ามาจนได้ครับ เอามาเลยมาครบแล้วแล้วก็รีบโรยตัวลงมาเขียนคำตอบอย่างมั่นใจ
A P E กด
เอ
G R A P E grape องุ่น
แต่ว่าน้องเก่งโอ้นั่นนสุดยอดโอ้โห
ต่อไปนะครับผมเป็นคิวของชิมอนนะฮะจากทีม B นะครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
มือเปียกเลยพี่ ยังไม่ทันเริ่มเลย
มือมาเหรอ
ปั๊บตื่นเต้นตื่นเต้น เขาล้างมือรอมาแล้ว
เออคิดว่าชิมอนกับณนนท์ใครทำเวลาได้เร็วกว่ากัน
โอ้โหไม่ต้องคิดเลยอันเนี้ยชิมอนอยู่แล้วครับ
เล่นเล่น safe ไปก่อน
เล่น safe เล่น safe ไปเลย
เอาละครับก้าวแรกคล่องก้าวสองแคล้วครับชิมอนดูจะไปได้สวยเลยนะครับเนี่ย
ไป feel แพ้ภูเขาแพ้ภูเขาแพ้ภูเขาค่อยๆปีนข้างๆอย่างนี้
อ้าวโอ้โหเมื่อกี้รุ่งตอนนี้ร่วงซะแล้วล่ะครับแม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรน้องใจเย็น
พอตั้งหลักได้ก็ไม่ย่อท้อเลยครับพลิกตัวอักษรแรกมาจนได้ครับ
M M Mango N
แล้วก็ดันตัวขึ้นไปพลิกตัวอักษรที่สองมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ แม่จังหวะวัดใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับจะก้าวไปตรงไหนดีนะไม่ลองไม่รู้มาก้าวดูถึงจะเข้าใจ
เป็นไงล่ะมึง มันยากว่ะเออกูบอกแล้ว
ถือว่าชิมอนนี่ยังแรงดีนะครับเพราะขึ้นมาถึงตัวอักษรที่สามแล้วล่ะครับ
โอ้
แต่ตอนนี้ขาเริ่มสั่นแล้วนะครับเนี่ยถึงจะอ่อนแรงแต่ไม่อ่อนใจ พยายามเกาะไปให้ถึงที่สุดแล้วครับ
จี
ถึงท่าจะไม่ค่อยสวยครับแต่ก็ช่วยให้ขึ้นมาพลิกตัวอักษรที่สี่ได้ครับ
ขึ้นขวาเอ้ยไม่ใช่ ขวาขวาตุ่มเดิมขวาตุ่มเดิมซ้ายขึ้นมา
และมาถึงตัวสุดท้ายครับแม่ยึกยักอยู่นานครับคนข้างล่างนี่เอาใจช่วยเต็มที่เลยทีเดียวครับ
ยกยกซ้ายขึ้นมาเลยยกซ้ายยกตรงยกตรงลงได้เลยยก
เออขวา
เอ ดันอีกดันอีกดันอีก
ใช้เท้าดันใช้เท้าดันใช้เท้าดัน
แล้วก็โรยตัวลงมาพร้อมกับขาที่ล้าเต็มทีโอ้ย
M A M A M A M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  นี่ปากกาใบปากกาใบ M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  A N N G O R
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้คำตอบแล้วก็อย่าลืมน้องสิขาเปลี้ยแล้วพาชิมอนไปด้วยโอ้ย
ชิมอนชิมอนมีอะไรจะบอกแน่นอนปะวะ พี่เป็นเฟี้ยวไอ้น้อง
รถโรงเรียน School Rangers.